ดีค่ะวันนี้เรามาดูดวงนะคะของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะคะว่าดวงของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะคะมีความวิตกกังวลนะคะ หรือไม่ก็อาจจะได้ยินข่าวอวมงคลหรือว่าต้องไปงานศพหรือว่าไปเยี่ยมคนป่วยนะคะหน้าที่การงานนะคะก็ยัง มีความที่ ต้องดำเนินการต่อไปอะค่ะถึงแม้ว่าเดือนที่แล้วมันจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างนะคะเดือนนี้นะคะก็มีความที่คิดวางแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจใหม่ๆด้วยนะคะหรือว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจของเรานะคะหรือการค้าขายของเรานะคะดำเนินการไปได้ด้วยดีนะคะอาจจะต้องมีการ ติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะคะหรือไม่ก็ มีการตัดสินใจหรือว่าการจะลงทุนเพิ่มนะคะเกี่ยวกับการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะในช่วงนี้ในช่วงเดือนพฤษภานี้นะคะ ค่ะ งานนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์บอกแล้วนะคะว่าเป็นช่วงที่กำลังมีการติดต่อสื่อสารกับต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือว่ามีการที่จะริเริ่มงานใหม่ๆนะคะก็ เป็นช่วงการตัดสินใจเป็นช่วงที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับงานด้านใหม่ๆแต่ถามว่าไปได้ด้วยดีไหมผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ถ้าคิดจะลงมือทำก็ทำได้เลยนะคะส่วนท่านที่ มีเรื่องคดีความหรือมีความกังวลหรือมีการที่จะต้องต่อรองนะคะก็จะต่อรองได้เป็นผลสำเร็จนะคะส่วนในเรื่องของ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะก็เป็นไปได้นะคะที่จะลงทุนเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะเป็นเป็นเพชรเป็นทองหรือว่าเป็นสิ่งสวยงามนะคะก็สามารถที่จะทำได้นะคะหรือว่าใครที่ไม่รู้ว่าจะทำงานเสริมหรือว่าจะลงทุนทำอะไรนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะสามารถที่ทำอะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะคะเพชรนิลจินดาอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้า ได้หมดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้นะคะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์หรือว่าค่อนข้างที่ ไปไหนมาไหนเนี่ยจะมีแต่คนรักคนเมตตานะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะแล้วก็สุขภาพช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่กินเก่งหน่อยนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่บ้านก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดก็อาจจะเป็นคนที่ อาจจะมีคนที่มาจีบเข้ามาจีบก็ได้นะคะเป็นคนที่อาจจะเป็น เป็นคนที่แบบ เจ้าชู้นิดๆเนาะ <laughs> มาจีบก็ระวังนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วครอบครัวก็มีความสุขดีนะคะ สุขภาพบอกแล้วว่าระวังเรื่องอ้วนเนาะความดันปวดหัวไมเกรนนะคะปวดข้อปวดแขนช่วงนี้ระวังนิดนึงนะคะ ก็อยากจะให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์แล้วก็อยากจะให้ไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับไปไหว้องค์พระพิฆเนศก็ได้นะคะหรือว่า ถ้าเรามีองค์พ่อท่านอยู่ที่บ้านก็อาจจะถวายของบูชาให้ท่านนิดนึงอาจจะเป็นหนูหรือว่าขนมโมทกะก็ได้นะคะถวายท่านแล้วก็อธิษฐานจิตขอพรนะคะสิ่งใดที่ติดขัดนะคะก็จะได้ราบรื่นนะคะค่ะอันนี้เป็นดวงของท่านที่เกิดวัน